เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะผมวันนี้เรามาอยู่กับลุงเอ็มนะผม ก็วันนี้ลุงเอ็มนะก็ได้รับหน้าที่นะ ให้ไปทำงานก่อสร้างนะผมวันนี้ลุงเอ็มจะไปทำงานก่อสร้างนะผม และนี่ก็เป็นลูกน้องของลุงเอ็มนะที่จะมาทำงานด้วย เฮ้ยพี่เอ็มไปทำงานได้แล้วเนี่ย10 โมงแล้วเดี๋ยวไม่ทันแล้วนะ เออจริงด้วยไป ไปแกรีบขึ้นรถเลย มา ได้ครับ เฮ้ยแล้วทำไมเสาไฟมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเคก็ช่างมันนะเออไปเราไปกันต่อเอา อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ขับผิดเลนนะ ไฟแดงจอด ก็ วันนี้ลุงเอ็มก็จะไปสร้างหมู่บ้านนะครับผม ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเนิ่นนานนะผมกับ Real Life นะ ก็ ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่แหละนะผม มาชนรถกูอีกนะพวกมึงนะรถกูบุบเลย ไป ก็เดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จหลังจากนั้นเดี๋ยวอาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะผมเพราะว่า ไม่ว่างนะผม น่าจะลงอีกทีก็นู่นเลยนะผมก็จะได้ลงนะ เอาเขียวแล้ว กูก็จอดนิ่งเป็นลาวเลย เราจะไปสร้างอยู่ที่ เมืองอื่นนะผมเราไม่ได้สร้างในลอสซานโตสนะ เฮ้ยรถติดเอาไฟเขียวละเอารถดับ แก ครับครับพี่เอ็ม รถนี้มีปัญหาเหรอวะ ดับดับตลอดเลยเนี่ยอ่ะ อ๋อสงสัยรถมันเก่าอ่ะพี่ก็ต้องทำใจอะเนาะเออ จริงของแก เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นทางด่วนนะไป ไฟดงไฟแดงกู ไม่ต้องจอดแม่งละ ไฟแดงละ ติดเยอะเหลือเกินไฟแดง ไฟเขียวมั่งก็ได้พี่ สีแม่งสดดีว่ะผมชอบนะสีแบบเนี้ย มันทำให้รถเราดูแบบสวยขึ้นนะผมคือรถมันก็ไม่ได้เงาจนเกินไปนะมันก็ เป็นสี สดๆอะนะเหมือนพวก NPC AI อะไรพวกเนี้ยสีมันสดดีนะผมชอบ มันพอมี เงามันพอมีเนื้อนะ พอมีเนื้อมีหนังนะ ไม่ใช่แบบมาเป็นแบบ สีแบบไม่ชัดภาพไม่ชัดสีไม่สวยอย่างนั้นเนี่ย มันยังมีเงามันยังมีอะไรมันดูสวยนะครับผมเห็นไหมมันมีเงานะ รถดับอีกแล้วแน่เลย ไฟก็เขียวพอดีดับอีกแล้วโอ้ย หัวร้อนกันรถดับ <laughs> ไฟเขียวพอดีแล้วก็ต้องเลี้ยวขึ้นทางด่วนนะ เราจะไปทางด่วน เพราะปกติเวลาผมจะข้ามเมืองข้ามอะไรผมก็ไปทางด่วนนะผมขอใช้สูตรปิดดาวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ปิดดาวเรียบร้อยแล้วเผื่อมันมีเหตุฉุกเฉินเผลอชนคนเผลอชนตำรวจอะไรพวกนี้นะ ไป พี่ก็ขับกันช้าเหลือเกินโอ้โหไอ้ตำรวจอะขับช้านะ ไป รถคันนี้ก็ช้าอยู่นะผม มัน เวลามันในเนี้ย ถ้าเกิดหลุดขออภัยนะผมเพราะว่า มันในนี่ไงผมลงมอดเวลาแล้วคราวนี้มันชอบหลุดนะผมขอปรับเวลาก่อน เอาตั้งแต่แบบ8 โมงเลย นะผม เราก็สามารถปรับเวลาได้แล้วเราก็ไม่ต้องเล่นแบบเร่งรีบแล้ว น่าเห็นไหมตำรวจขับรถอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่ต้องเล่นแบบเร่งรีบนะผมก็คือแบบ คือเราสามารถเล่น real life มันดูแบบ real life ขึ้นมากก็ได้นะผมเวลามันจะได้ดูนานขึ้นมันจะได้แบบ ไม่ใช่แบบพอเราไปส่งของเงี้ยส่งของได้แค่สองบ้านสองหลังอย่างเงี้ย แม่งก็มืดค่ำแล้วอันนั้นมันก็ไวเกินนะผมอย่างน้อยเราปรับเวลาได้มันก็ช่วยเนาะ เราก็ใกล้จะข้ามเอา เกือบชนนะมึงนะ เกือบได้ไปคุยกันสอนอนะ ฮะ ขับไม่ดูตาม้าตาเรือ ไป เอามึงอย่าชนนะอย่าชนนะ แล้วพี่มาจอดตรงนี้รถก็ชนตายห่าดิพี่ หลบไปน้อง โอเคเราต้องหาทางขึ้นก่อนนะผม นี่ไงทางขึ้นนะ เราจะไปสร้างหมู่บ้านกันนะเด็กๆวันนี้ลุงเอ็มจะไปสร้างบ้านต่อนะเด็กๆ โอ้ไฟแดงพอดี ดีนะเรามาทัน กูขอไม่รอได้ไหมกูขอไปก่อนได้ไหม ขับกันช้าเหลือเกินนะพวกมึง ขออภัยในคำหยาบนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ติดนะ แถวนี้ก็จะเป็นบ้านแบบ แพงมากไหมผมว่าก็ไม่น่าจะแพงนะเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะ อย่าเพิ่งมามีป้ายรถเมล์ด้วยเฟี้ยวนะผม อ้าว ขอดู minimap ก่อน เอ้าผมมาผิดทางว่ะชิบหายละ ผมมาผิดทาง <sighs> ทำไงดีวะ ก็ ไม่เป็นไรถ้างั้นผมมีอีกวิธีหนึ่งนะโทษทีเจ๊ มาผิดทางกูก็ ไปอย่างนี้เลยแล้วกัน อาจจะไม่เหมือน real life หน่อยนะผมแต่ว่าด้วยความ ว่องไวนะครับผมไป หมู่บ้านที่ลุงเอ็มมาสร้างก็หยุด ไอโอ้ย เอาชนมาอีกเอา รอกูปิดคลิปก่อน รอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์กันสอนอ ตรงนี้มันจะมีไฟแดงอีกเหรอวะทางเข้าทางออก โอ้โห ทางเข้าทางออก สำนักสวดนะครับผม นี่เลย หมู่บ้านที่ลุงเอ็มจะมาสร้างนะครับผม เป็นโครงการใหม่นะ นี่ก็ยังเป็นถนนดินอยู่เลยนะผมนี่ก็เพิ่งสร้างไปแค่หลังเดียวเองนะ จะเป็นบ้านสองชั้นนะครับผม เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาสร้างไอ้นี่ด้วยนะผมเป็นพวกสนามเด็กเล่นนะผมมั้งนะ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยส่วนมึงจะมาทำไมเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยอ๋อผมก็มาแบบ มาช่วยดูความปลอดภัยความเรียบร้อยฮะพี่ งั้นแหละ งั้นก็โอเค ไปเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะผม ไป โอเค เอากดผิด แป๊บหนึ่งผมขอเสกใหม่ดีกว่า เมื่อกี้ผมย่อสเล็กเกินนะ ผมจำปุ่มไม่ค่อยได้ไง โอเค เลื่อนมา โอ้กดผิด แล้วมันจะกดเลื่อนกลับมาไงวะเนี่ย ผมต้องปรับปุ่มก่อนผมขอปรับปุ่มก่อนนะฮะผม โอเคครับผมก็ ปรับปุ่มเสร็จเรียบร้อยนะผมมาเรามาเริ่มกันต่อ เราก็จะเลื่อนได้แล้วนะมา แล้วก็ยกบ้านมันขึ้นมา ดูดิมันได้หรือยัง เห็นแล้วก็เลื่อนมาด้านหน้าหน่อยนะครับผม โอเคแล้วก็เลื่อนกลับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ เย่แล้วก็สร้างได้แล้วนะบ้านหลังหนึ่งนะ นี่ ก็ดูดีสวยงามนะผมมาเรามาสร้างหลังต่อไป วันนี้ลุงเอ็มจะสร้าง ยังไม่เยอะนะผมก็คือจะ สร้างน้อยๆนะสร้างไปทีละนิดทีละนิดนะ ใครโทรมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ ผมทำงานอยู่ ใครไม่รู้แม่งโทรมา ทำงานอยู่โทรมาทำไมไม่รู้ แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็ปึ๊บ ได้บ้านอีกหลังหนึ่งแหละสร้างไวเหลือเกินนะ เฮ้ยพี่ทำไมพี่สร้างไวยังอะ คนมันเก่งไงน้อง <laughs> ชมตัวเองเก่งถ้าเกิดไปสร้างแบบชีวิตจริงสร้างอย่างนี้ก็แบบ ใช้เวลาหลายวันนะ หลายอาทิตย์นะผมก็จะเสร็จ หรือถ้าเป็นสมัยนี้ก็แป๊บเดียวนะผม นี่ก็ยืนโบกมืออยู่นั่นแหละสงสัยเป็นทีมเซต <laughs> ลานจอดรถให้มันกว้างๆนิดนึงนะ เขาจะได้จอดสะดวก เอาจะต่อยเพื่อนตัวเองเฉย โทษทีน้องมือพี่มันเร็ว โอเค โอ้ลานจอดรถน้อยเกินโอเคได้ละ ถ้าเกิดผมวางบ้านแหว่งหรือว่าอะไรก็ ต้องขออภัยนะผม นี่ก็สวยอยู่นะสวยอยู่หมู่บ้านแต่ว่า ผมลงไฟไม่ได้วะไม่รู้เป็นอะไรอ่ะผมอยากทำเสาไฟมากเลยนะเสาไฟคือหมายถึงแบบเป็นไฟเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย สวยนะ เสาไฟให้มันส่องสว่างหน่อยนะผม ของผมมัน ทำไฟไม่ได้ โอเค มันแป๊บเดียวเองอะมันเย็นแล้วอะผมขอปรับเวลาแป๊บนึงนะ เอาเวลา บ่ายโมง บ่ายโมงกำลังดี โอเค เอาบ้านมันเอียงว่ะปรับนิดนึงนะผม ให้บ้านมันตรงๆนะ โอเค ตรงละ ก็เลื่อนขึ้น เยอะไป โอเคแล้วก็ นี่ได้แล้ว นะมาดูหน่อย สวยงามได้อีกประมาณหลังหนึ่งนะผมก็เต็มแล้ว สำหรับแถวนี้นะ เอากดผิดโอเค เดินบ้านก็มา เฮ้ยลูกพี่ทำไมลูกพี่สร้างไวยังวะแป๊บเดียวเอง ยังไม่ถึง1วันเลยยังไม่ครบ24ชั่วโมงพี่สร้างไป1แถวแล้วเนี่ย ก็บอกกันไงว่าพี่มันเก่ง จริงอ่ะพี่ ใช่ เดี๋ยวแล้วกูขึ้นมาอย่างนี้ได้ไง โอเคแล้วก็ เลื่อน โอเคแล้วก็ออกได้ละ ลานจอดรถมันแคบไปปะวะได้อยู่แหละ ได้อยู่นะฮะ อ้าว เดี๋ยว รถกูหาย What สวยอยู่แป๊บหนึ่งผม เสกรถใหม่ก่อน เกมอย่าหลุดนะขอร้อง ต้องเสกแล้วล่ะเพราะว่ารถผมหาย นี่ไง สร้างละเสร็จแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อน ไปเตอร์ขึ้นรถ ได้ครับลูกพี่ ลูกพี่ผมหิวข้าวมากเลยอ่ะวันนี้ไปกินข้าวดีไหนบ้างลูกพี่ แป๊บนึงนะผมขอปรับปุ่มใหม่ก่อน ปุ่มไหมเนี่ย โอเคมันเป็นปุ่มแบบเลี้ยวอย่างนี้นะครับผม เราสร้างไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวก็ต้องไปกินข้าวกันก่อนนะครับผมวันนี้ก็สร้างบ้านทั้งวันเลย ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน เฮ้ยลูกพี่ผมว่าเรากลับไปกินที่ลอสซานโตสดีกว่านะลูกพี่เออก็ดีเหมือนนาย โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคลิปสั้นๆนะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะผม ก็ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วคลิปสั้นๆก็อย่าว่ากันนะ <laughs> บ๊ายบายไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย เฮ้ยพี่มาแย่งของคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีนะพี่ พี่จะเอาอะไรอ่ะพี่ต้องขอผมก่อนสิพี่อย่างนี้มันไม่ดีนะพ่อแม่พี่ไม่สอนมาเหรอ เฮ้ยไอเด็ก พูดจาอะไรให้เกียรติรุ่นพี่หน่อยนะเว้ยฉันเป็นรุ่นพี่แก ฉันจะทำอะไรก็ได้เท่าที่ฉันอยากทำเข้าใจไหมไอเด็กกาก พี่น่ะสิกาก ชอบรังแกเด็ก เห็นแก่ตัว จำใส่สมองพี่ไว้เลยนะ ว่าพี่อ่ะเป็นแค่ลูกตุ๊ดธรรมดาที่ชอบรังแกเด็ก น้อยแกด่าฉันใช่ไหม โดนฉันสักทีได้ไหม ปื้อ โอ้ยพี่ผมเจ็บนะ พี่มาต่อยหน้าผมทำไมอ่ะผมเจ็บนะ ผมไม่ยอมพี่แน่ ฮะ ก็มาดิเหมือนกลัวทำไมอ่ะทำอะไรผมอะไรอ่ะ กล้าต่อยฉันเด้อพี่อ่ะ ทำอะไรผมไว้ พี่ต้องชดใช้ต่อยผมใช่ไหม ต่อยผมใช่ไหม ขอเฮ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กมาทำร้ายรุ่นพี่ได้ไงวะ ไม่รู้ ยังทำนิ่งอีกกับพี่ทำไมไม่ต่อยกับผมอ่ะผมก็ต่อยเป็นนะ อืม อืม อืมอืมอืม อะไร จะลุกเหรอไม่ให้ลุก อ่า อ่า สลบไปสิฮ่าฮ่า โอเค ต่อยฉันดีนักต้องโดนอย่างนี้แหละ ฉันต่อยแกสรุปก็บุญแค่ไหนแล้วไม่เอามีดแทงก็บุญแล้ว ไอ้รุ่นพี่โง่